ครับก็เข้าไปทำการศึกษาคลิป ต่างๆนะครับ เปิดดูนะครับ แล้วก็ บันทึกเป็น short note สั้นๆ ลงบนกระดาษขนาด เอ สี่ นะครับ ด้วยปากกาสีน้ำเงินและสีแดงนะครับ สีแดงใช้วาดรูปขีดเส้นนะครับ สีน้ำเงินก็ ใช้เขียนตัวอักษรนะครับก็ดู
สวัสดีครับ ผมแม็กจาก Arduino All นะครับ
แล้วก็ดูครับ
สำหรับในวันนี้นะครับเราก็จะมาทำความรู้จักกับ
ตามความสนใจนะครับ เอาพอรู้จักนะครับ หรือเปิดดูภาพ ที่อาจารย์ทำลิงก์ไว้นะครับ อาจจะวาดตัวนี้เข้าไปก็ได้เป็น ตำแหน่งบอร์ดต่างๆ อะไรอย่างนี้นะครับ หลังจาก ศึกษาได้พอสมควรแล้วคิดว่าพอเพียงแล้วเราก็ใช้ มือถือถ่ายภาพนะครับ ที่เราบันทึก นะครับ ให้ได้ภาพชัดที่สุดนะครับ มือนิ่งๆนะครับ ถ่ายภาพชัดที่สุดนะครับ สักสองสามภาพ หลังจากนั้นก็ ไปทำการตรวจสอบนะครับ เรียกภาพที่ชัดที่สุดนะครับ เปิดดูนะครับ ภาพชัดที่สุดนะครับ ภาพไม่ชัดนะครับ ให้ได้ภาพที่ชัดที่สุดนะครับ ต้องมือนิ่งๆนะครับ ที่ตำแหน่งที่ชัดที่สุดนะครับ ก่อนจะส่งก็ต้องเช็คด้วยนะฮะ มือนิ่งๆนะครับ เข้าไปตรวจสอบได้นะครับ ปิดปิดมือถือไป ปิดภาพไปนะครับ ปิดเข้าไป มาเปิดดูภาพ หาภาพที่ชัดที่สุดนะครับ ตำแหน่งให้ถูกนะครับ ภาพนี้น่าจะชัดที่สุดนะครับ ตำแหน่งไม่ถูกก็ปรับตำแหน่งให้มัน หมุนขึ้นนะครับ ครับไม่เรียบร้อยนะครับ ได้ภาพชัดแล้วก็ ทำการ เปลี่ยนชื่อนะครับเป็นชื่อ เป็น ตำแหน่งเลขประจำตัวนะครับ สามหลักสุดท้ายตามด้วยชื่อก็พอนะครับ ตามด้วยชื่อนะครับ ปิดไปนะครับ นั้นก็ไปส่งนะครับ คลิกไปเพิ่มงานนะครับ อัปโหลดรูปภาพนะครับ รูปภาพที่เราเลคเชอร์นะครับ ซึ่งจะเป็นตัวแรกท้ายนี้นะครับ ก็เลือกเข้าไปนะครับ รอสักครู่ จะรอให้เราเช็คก่อนนะครับ นี่ครับเราก็เปิดดูอีกครั้งหนึ่ง เป็นภาพที่ใช้ได้หรือเปล่าอ๋อจะใช้ได้ก็ ปิดไปแล้วส่งนะครับ แล้วกดส่ง กดไม่ถูกนะครับ กดส่งนะครับ ครับเรียบร้อยนะครับ ครับภาพก็เข้าไปเรียบร้อยนะครับ เราก็ออก นะครับ ไปทำตัวอื่นต่อไปนะครับ